จุดยืนชัดเจน เผยตัวเลขค่าตัวโคนาเต้ที่ลิเวอร์พูลกำหนดหลังมาดริดจ้องสอย จุดยืนชัดเจนโคนาเต้ปราการหลังชาวฝรั่งเศสที่หงแดงลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำหนดไว้หลังจากราชันชุดขาวเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่ลาลิก้าสเปน มีข่าวต้องการคว้าตัวไปยกระดับในแผงหลัง ซึ่งทางยอดทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์กำหนดค่าตัวอิบราฮิมาโคนาเต้วัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ไว้ขั้นต่ำที่ ห้าสิบ ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท ขณะที่มีกระแสข่าวบางส่วนระบุว่าทีมโลสบังโกสมองว่าค่าตัวที่เหมาะสมของแข้งรายนี้ควรอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านยูโร หรือประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ถึง เก้าร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท ทั้งนี้สาเหตุดังกล่าวที่ทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดมองแบบนั้นเป็นเพราะว่านักเตะเหลือพันธะในชายคาแอนฟิลด์แค่หนึ่งปีเท่านั้น หลังจากการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ไม่คืบหน้า เนื่องจากอิบราฮิมาโคนาเต้ต้องการค่าเหนื่อยในระดับที่ใกล้เคียงกับเวอร์จิลฟานไดค์คู่หูในแนวรับ